บางเทื่อเขาก็หนหวยคือกันคนรอบข้างข่อยนี่คือเขาบางเทื่อเขาก็อยากเว้าอย่างหยังได้ปะ เว้าไปมันก็มีประโยชน์แต่พอมันบ่จบอีหลีนั่นนี่น่ะเขาก็ออกมาเว้า เขาก็ออกมาพูด ย่าข่อยเว้า ถามว่าคุณงั้นออกมาสิพูดมันไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์ แต่ว่า ถามว่ามีอะไรไหมที่แบบ เออ หลักฐานอีหยังน่ะข่อยก็มีคือกันแหละแต่ว่าข่อยก็บ่เว้า คิดว่ามีอะไร มันบ่ข่อยบ่มีหยังจะเสียดอกเอาออกมาโลด อืม เอาออกมาโลดถ้าสิเว้าอีหยังถ้าสิเฮ็ดอีหยังน่ะเฮ็ดออกมาโลด ให้มันแล้วไปมันสิได้จบ มันสิได้จบ อืม ถ้าสิบอกว่ามีคลิปมีหยังน่ะพุ่มหมอกพุ่มไม้อีหยังน่ะพุ่มไม้น่ะบ่จบจักเทื่อ เอาออกมาดูคลิปพุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน อืม เอาออกมา คลิปพุ่มไม้น่ะเอาออกมาดูกูถามเลยว่ากูได้สิไปเฮ็ดอีหยังอยู่พุ่มไม้กูถามดู เอาออกมาอยากเห็น อืม อย่าอย่าเว้าซื่อๆพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะกูก็อยากเห็นคือกัน เอาออกมาซะ อืม อยากเห็น สิเดี๋ยวบอกเดี๋ยว ข้อยก็มีแนวสิเว้าคือกันล่ะ แต่ก็บ่ต้องมาบอกเมื่อไหร่จะพูดเมื่อไหร่จะพูดเออถึงเวลาเดี๋ยวพูดเองไม่ต้องมา อืม ไม่ต้องมาเสือก ผู้เขาหูเขาเห็นเบื้องหลังเขาก็หูเบื้องหลังเขาบ่เว้าซื่อๆเขาที่ตนลูกหลานที่ตนเด็กน้อย มันสิดีแต่เจ้าของกันติ อันบ่แนวบ่ดีอันแนวเฮาจังซั่นจังซี่น่ะเว้าไปเบิดอันแนวดีๆของกูก็คือบ่เว้าแหน่ ความดีมันก็บ่เคยมีเลยติ บ่มีเลยบ่ความดีนั่น
อ่ะเดี๋ยวไปทำงานเราพรุ่งนี้ดีกว่า
พระเอกเลยแผ่วไปเลย
มาให้ก็ไม่ คือผมพูดตรงๆผมก็อยากให้เป็นส่วนเป็นส่วนของนางเอกครับผมก็เป็นคนที่ เรื่องตรงนั้นก็ให้ให้นางเอก ให้นางเอกเขาเขาพูดดีกว่านะครับเรา ไม่ได้อยู่ในส่วนตรงนั้น ช่วงนั้นแต่เราก็สัมผัสนางเอกเราก็รู้ว่านางเอกเป็นแบบไหนผมว่ายังเป็นกำลังใจให้กับนางเอกแหละครับแล้วครับก็มีบางท่านอาจจะแบบ มายุ่งมาเสือกอะไรนู่นนี่ผมไม่ได้เสือกไม่ได้ยุ่งนะครับถ้าผมเสือกผมยุ่งผมก็ต้องพูดอันนี้ผมไม่พูดผมไม่ยุ่งแต่ผมพูดได้แค่คำว่าเป็นกำลังใจให้มันก็คงไม่ผิดหรอกครับเพราะผมก็อยู่ตรงนี้ แปลกดีถ้าผมไม่ให้กำลังใจนางเอก แต่ผมให้กำลังใจนางเอกแหละครับแล้วก็ ผมก็ มองห่างกำลังใจให้ แค่แค่ ส่วนเรื่องตรงนั้นก็ให้นางเอก อ่า พูดคุยครับพูดคุยเองดีกว่านะครับซันก็เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวพอครับ เพราะว่าผมผมทำถูกเวลาผมก็อยู่ในส่วนของผมแล้วเป็นกำลังใจให้นางเอก บางทีเขาขึ้นได้ก็จะก็จะแบบเฮ้ยใจเย็นๆอะไร
มีอะไรนะเอาออกมาเลยคุณบอกว่าคุณมีคลิปมีรูปภาพคอยคอยบอกว่าเอาออกมาซะ คลิปรูปภาพในกับคลิปพุ่มใหม่แล้วก็คลิปในรถเอาออกมา เอาออกมา เขาสิได้ว่าเธอเดียวให้มันแล้ว ล็อก ล็อกอินใน MacBook แล้วลืมออก คุณอาจจะลืมนะว่าคุณลืมออกจากล็อกอินใน MacBook ของฉันนะ ฉันรู้หมดนะ ฉันเห็นหมดนะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยฉันยังไม่ทำลายใครเลย ขอยังบอกเอามาทำลายผู้ใดเลย คุณลืมหรือเปล่า ว่าคุณล็อกอินไว้ใน MacBook ฉันแล้วคุณไม่ได้ออกนะ คุณไม่ได้ออกนะฉันมีหมดนะฉันรู้หมดนะว่าคุณ อะไรบ้าง ใน MacBook ของฉัน หลังๆมาเพิ่งรู้ตัวแล้วเพิ่งออกไป เพิ่งออก จากระบบ MacBook ของฉันไป ข้อยก็มีเบิดคือกันนั่นล่ะ ข้อยบ่เลือกที่จะเว้าบ่เลือกที่จะเฮ็ดซื่อๆข้อยสิเฮ็ดไปเพื่อหยัง ฉันจะทำไปเพื่ออะไร ครั้งแรกเลยที่พูดเนี่ย เรื่อง MacBook นี่
อืมใจเย็น
บางเทื่อมันก็เกินไปเนาะ อย่าสิบันดีแต่เจ้าของเจ้าของก็ฮู้อยู่แล้วว่าอิหยังเป็นอิหยัง มันสิซัวตะกูน่ะบ่คนน่ะ ในแชทน่ะฉันเห็นหมด อยากทำอะไรอยากพูดอะไรทำออกมาเลยทำออกมาเลยให้มันจบกันซะให้มันจบจบจบไป คลิปเหรอรูปเหรอเอาออกมา เอาออกมาเลย อืม อยากเห็นคือกัน คุณผู้ดีทั้งหลาย ผู้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์บ่เคยซัว จากหัวตัว อืม นี่ไงมีอะไรในพุ่มไม้ครับเนี่ย กูก็อยากเห็นเหมือนกันมีอะไรในพุ่มไม้ อยากเห็นเหมือนกัน บ่จบ ปัญญาอ่อน ที่บอกว่าพุ่มไม้พุ่มไม้น่ะ ปล่อยคลิปมา ปล่อยออกมาเลย รอ อยากเห็น มันเกินไป
นี่เครื่องใหม่ปะ นี่เครื่องใหม่เครื่องเก่า
อันนั้นเครื่องใหม่ อันนี้เครื่องเก่า
นี่เครื่องเก่าวะ ทุกคนครับเดี๋ยวเรื่องการซื้อบัตรเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะช่วยตอบ มันจะรันๆนะครับ
โอ้ยขอมาใส่
มีอะไร
อืม
อะไร ตอบแป๊บนึงครับผม นี่เอาเลยแล้วมั้ยจ๊ะ เดี๋ยวเขา
ทุกคนไปเลื่อนดูไทม์ไลน์นะคะที่ผ่านมา พี่ปกป้องน้องมาตลอด พี่ปกป้องน้องมาตลอด ไม่เคยมีคลิปไหนหรือคำพูดไหนที่มันไม่ดีเลย ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ปกป้องตลอด ความดีมันบ่มีเลยบ่ ความดีมันไม่มีเลยเหรอ ความดีน่ะพูดบ้าง คนเขาด่าเขาตุ้ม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 เนี่ย บางทีมันก็ต้องออกมาพูดบ้างในมุมที่ฉันเป็นแม่ของลูกไหม ความดีกูก็บ่มีเลยตี ไปเลื่อนดูไทม์ไลน์เลยที่ผ่านมาทุกๆอย่าง มาคุยกัน มาคุยกันจบแล้วแยกย้ายกันไปทำมาหากิน มาคุยกัน เออมานั่งคุยกันเนี่ยนั่งคุยกันก็ได้นี่อืมไอ้มีคนกลางมานั่งเนี่ยมานั่งคุยเนี่ย อืม เมื่อคุณคุณพ่อนายห้างก็บอกว่า คุยกันดีกว่าค่ะมาคุยกันให้มันจบ ให้มันเหลือเพียงแค่ว่าพ่อแม่ลูก ให้มันจบ แยกย้ายกันไปทำมาหากิน มันเสียเวลาทำมาหากินให้มันจบให้มันแล้วบ้านเมืองเขา เลิกลากันไปเขาบ่ได้มาเห็นมายอมแย้มยุ้มยิ้ม แบบจังสี่ให้มันจบจนมันแล้วกันไปมานั่งคุยกันซะเอาจังใดก็ให้มันจบไป คนที่แซ่นี่ดา ย้อนไปดูคลิปตอนที่หนูทำบุญให้แม่นะหนูบอกว่า แฟนคลับหรือเพจใดก็ตามที่ทำเพจมาเพื่อที่จะโจมตีเขาให้หยุด อ่า แต่ พอคนของคุณด่าฉันคุณกลับสนับสนุนกัน คุณกลับไปสนับสนุนกัน อย่าบอกว่าไม่สนับสนุน ในแชทมี ข่อยฮู้เบิดแต่ข่อยบ่เว้าซื่อๆ